หลังจากท้าวมหาราชทั้งสี่ มาเข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถวายมนต์สำหรับ ป้องกันยักษ์แล้ว พุทธบริษัททั้งสี่ก็ได้รับการคุ้มครองป้องกันโดยชอบธรรมตลอดมา จนถึงปัจจุบันนี้ถ้าสวดสาธยายมนต์บทนี้เป็นนิจ พระปริตรบทนี้เป็นนิจ ทั้งนี้ก็จะได้รับการคุ้มครองเฉพาะพุทธบริษัทที่มีศีล อย่างน้อยศีลห้า และในวันพระรักษาอุโบสถศีลตั้งใจปฏิบัติธรรมเท่านั้น แต่ถ้าหากมีศีลไม่บริสุทธิ์ไม่หมั่นเจริญสมาธิภาวนา มีจิตใจฟุ้งซ่าน ก็อาจจะโดนยักษ์เข้าสิง ให้ได้รับความลำบากและอับอายได้ นี่ถ้าทำหน้าอย่างในรูปนั่นแหละ แล้วก็มีเรื่องจริงปรากฏอยู่ เรื่องราวเป็นอย่างนี้ สมณเณรสานุ บุตรชายคนเดียวของอุบาสิกาคนหนึ่ง ที่โดนยักษินีผู้เคยเป็น อดีตมารดาหรือมารดาในอดีตชาติเข้าสิง ยักษินีนี้เนี่ยเป็น มารดาในอดีตชาติได้มาเข้าสิงสมณเณรสานุ อุบาสิกาท่านนี้เนี่ย เธอมีลูกชายผู้ที่เป็นที่รักเพียงคนเดียวชื่อว่าสานุ อุบาสิกาท่านนี้ได้เห็นทุกข์และโทษในการครองเรือน แม้จะไม่อยากให้ลูกจากไปไกล แต่ก็ต้องตัดใจ ให้ลูกชายนั้นบรรพชาเป็นสมณเณรในพระพุทธศาสนาตั้งแต่ยังเล็ก สานุสามเณรเมื่อได้บรรพชาแล้วก็เป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์ ขยันในการปฏิบัติบำรุงพระอุปัชฌาย์อาจารย์และพระอาคันตุกะ ไม่ได้เพิกเฉย ในวันก่อนวันพระ และวันพระ เดือนละ8 วัน ได้ลุกขึ้นแต่เช้าตักน้ำไปใส่ไว้ในห้องน้ำ วันโกนกับวันพระเนี่ย แล้วก็ปัดกวาดเช็ดถูศาลาที่ฟังธรรมโอ้ยอยู่วัดไหนนี่น่ารักจริงๆต้องทำอย่างนี้ เวลาค่ำก็จุดประทีปที่ศาลาฟังธรรม แล้วก็ประกาศเวลาฟังธรรมแด่พุทธบริษัทด้วยเสียงอันไพเราะ คือไปแจ้งให้พุทธบริษัททราบว่าบัดนี้ถึงเวลาฟังธรรมแล้ว ให้ท่านสงบเสงี่ยมสง่างามตั้งใจฟังธรรมโดยเคารพอะไรก็ว่ากันไป พอภิกษุต่างรู้และเห็นถึงความดีความงาม และความสามารถของสามเณร จึงเชื้อเชิญว่าสามเณรเสียงเธอเพราะจังเลย เธอจงกล่าวบทสรพัญญะเธอ สานุสามเณรก็ไม่ได้อิดเอื้อนกล่าวอ้างแต่อย่างใด ไม่อ้างเหตุแล้วก็อิดเอื้อนบ่ายเบี่ยงเลี่ยงหลบ ขึ้นธรรมาสน์กล่าวบทสรพัญญะด้วยเสียงอันไพเราะ ประดุจยังธรรมเมฆาให้หลั่งหยาดฝนลงมาฉะนั้น ทีนี้ ไฮไลท์มันอยู่ที่ตรงนี้ ก่อนจะลงจากธรรมาสน์เนี่ยก็จะอุทิศส่วนบุญกุศล ว่าขอส่วนแห่งบุญในการกล่าวสารพัญญะนี้ จงมีแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้าด้วยเถิด ทีนี้มารดาบิดาที่เป็นมนุษย์ไม่ได้ร่วมฟังธรรมอยู่ด้วย ไม่ทราบว่าลูกเณรแบ่งส่วนบุญให้ ก็จึงไม่ได้อนุโมทนา แต่มารดาในอดีตที่เกิดเป็นยักษินีนี่สิ อยู่ในภูมิยักษินีนี่มันไม่มีความสุขเลย ทีนี้นางเกิดเป็นยักษินีเพราะความมักโกรธเมื่อมาอยู่ในสังคมนั้นน่ะ เธอก็ไม่ได้ชอบนะ มันก็ไม่ได้สบาย เพราะนั้นเธอก็ได้มากับเทวดาทั้งหลาย มาฟังธรรมอยู่นอกศาลา เธอจำได้สามเณรเนี่ยคืออดีตลูกของเรา เห็นดวงวิญญาณเวลาไปเกิด กายละเอียดนี่ลูกเรานี่ไปเกิดที่ไหนก็มองดู ก็ตามดูพอลูกบวชตัวก็ดีใจสิ มาฟังธรรมสามเณรเรื่อยๆได้ยินเสียงได้ยินสามเณรอุทิศบุญให้ก็ปลื้มเลย ก็กล่าวว่าลูก แม่ขออนุโมทนาส่วนบุญที่ลูกเณรแบ่งให้ด้วยนะจ๊ะ ดูนางยักษินีเนี่ยอนุโมทนา แล้วก็สามเณรเนี่ยเป็นที่เคารพรักของเทวดาต่างๆด้วย เทวดาให้ความเคารพยำเกรงสามเณรเนี่ยประดุจท้าวมหาพรหมทีเดียวนะ คือท้าวมหาพรหมเนี่ยอยู่ในพรหมโลกเนี่ย พอลงมาทีเทวดาต้องแสดงความเคารพ ให้ความเลื่อมใสความเคารพมาก สามเณรเนี่ยเทวดาทั้งหลายเนี่ยเห็นแล้วมีความเคารพยำเกรง ดุจเดียวกันเลย ความเคารพยำเกรงเทวดานั้นเผื่อแผ่มาถึง นางยักษินีนั้นด้วย เพราะนางยักษินีนี่เป็นมารดาในอดีต เมื่อให้ความเคารพนับถือลูก ก็ต้องให้ความยำเกรงแม่ด้วย ถึงจะเป็นแม่ในอดีตชาติก็ตาม เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อข้าวน้ำหรืออาหารทิพย์อะไรเกิดขึ้น ทิพยสมบัติเกิดขึ้นเนี่ย ก็เทวดาทั้งหลายจะให้ นางยักษินีนั้นก่อน เพราะนึกถึงสามเณรสานุ ก็เลยได้รับเกียรติยกย่อง แม้ในที่ฟังธรรม หรือในสมาคมยักษ์ แม้ในสมาคมยักษ์ปกติยักษินีเนี่ย จะอยู่โอ้ยถอยสุดกู่ไปเลยเนี่ยแพ้รัศมีเขา แต่บารมีของลูกเณรสานุนี่สิ ทำให้ยักษ์ที่มีศักย์ใหญ่เป็นเสนาบดียักษ์ต่างๆ พอเจอนางหลีกให้เลย อาโยแม่มาแล้ว หลีกเป็นช่องเลยเทวดาชื่นชมอนุโมทนานี่เห็นไหมจ๊ะเนี่ย ไม่ธรรมดานะ ทีนี้ไอ้ตอนเด็กบอกแล้วไงมันน่ารัก แต่พอมาวัยรุ่นก็ ฮอร์โมนมันเปลี่ยน พอฮอร์โมนเปลี่ยนจิตใจก็เปลี่ยนแปลงไปด้วย โอ้ สามเณรสานุปโตเป็นหนุ่มถูกความหนุ่มบีบคั้น ไอ้ความหนุ่มมันบีบคั้นยังไงไม่รู้ ทำให้จิตกระเจิง คือจิตอยู่ดีๆเกิดฟุ้งกระจายเหมือนแป้งอยู่ในกระด้งโดนลมพัด ฟุ้งซ่านออกไปเลย เกิดความคิดอยากลอง เห็นเพศคฤหัสถ์ ก็ดีเหมือนกันนี่ อะไรเงี้ย <laughs> ก็ดีเหมือนกันนี่ ก็เลยเริ่มรู้สึกเบื่อหน่ายเพศบรรพชิตคิดจะสึกเอาไปครองเรือน ก็พยายามที่จะเอาชนะความคิดนี้ไม่คิดไม่คิดคิดไม่คิดคิดไม่คิดคิดอะไรเงี้ยอยู่ตลอดเวลา ก็เลยค่อยๆละทิ้งข้อวัด ปฏิบัติ แล้วก็ ปล่อยผมและเล็บให้ยาวมาเลย ผมเริ่มยาวคือพร้อมเสมอ เล็บก็ให้ยาวออกมาเลย สบงจีวรก็ปล่อยให้เราไม่สนใจแล้ว ปล่อยให้สกปรกเปรอะเปื้อนไป เพราะใจไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้วไม่หวงแหน ผ้ากาสาวพัสนี้ ทีนี้สามเณรโค้ง สนุ ไว้ผมยาวแล้วตอนนี้เล็บยาวจีวรเปลอะ สึกดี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 อะไรต่างๆเนี่ย ที่จริงมันน่าจะท่อง สึกไม่ดีบวชดีอะไรเงี้ย แต่ไม่จ้ะ ไปท่องผิด ก็ไม่บอกใคร ดีอะไรเงี้ย แต่ไม่จ้ะ ไปท่องผิด ก็ไม่บอกใคร เพราะบอกเขาต้องห้าม ห่มจีวรอุ้มบาตรเพื่อให้มันแนบเนียนหน่อย เพราะถ้า ไปแต่ตัวนึงก็ เดี๋ยวโดนถามอีก กลับไปยัง บ้าน ไปยืนอยู่หน้าประตูเรือน ที่มารดาอยู่ อุบาสิกาผู้เป็นมารดา ได้ยินเสียงเดินนอกบ้านก็ออกมาดู เห็นลูกเณรมาก็ดีใจ ก็ประนมมือไหว้ลูก แต่ก็สงสัย เอ๊ะทำไมลูกรู้สึก โง่เฮงเปลี่ยนไป ทำไมดูรู้สึกจะเป็นเทือกเถาเหล่ากองคฤหัสถ์ มากกว่าเทือกเถาเหล่ากอของสมณะ เอ๊ะนี่มันเหล่าไหนแน่เนี่ย แล้วทุกทีลูกเณรก็ไม่เคยมาตามลำพัง มากับมาเป็นทีม ก็เลยเพื่อให้หายสงสัย ก็เลยถามลูกเณร เมื่อก่อนลูกเณรมาพร้อมกับ พระอุปัชฌาย์อาจารย์นะ และกับพร้อมภิกษุและสามเณร เอ๊ะแต่ทำไมวันนี้เนี่ย ลูกเณรถึงมา ผู้เดียวล่ะถามเลย สามเณรก็ ป่องชนใจเลยเนี่ยเว้ากันซื่อๆเลย โยมแม่ ลูกเณรเนี่ยเบื่อ อ้าวเบื่อก็ดีสิลูกจะได้ไปนิพพานเร็วๆ คืออย่างนี้เรื่องมันอย่างนี้ ลูกเณรอยากจะอยู่ใกล้ๆโยมแม่ เอาก็เจอกันอยู่แล้วนี่ลูก แล้วโยมแม่ก็ไปเยี่ยมที่วัดยังไง ไม่ใช่พูดตรงๆแล้วกัน ไม่ต้องอ้อมค้อมแล้วโยมแม่ลูกเณรอยากสึก ไอ้ตรงนี้สิ อุบาสิกาผู้เป็นโยมแม่บอกโอ้ลูกเณร เดี๋ยวลูกเณรอย่าเพิ่งสึกเดี๋ยวฟังก่อน โทษถึงการครองเรือนเนี่ยมันมีเยอะแยะนะลูกนะการครองเรือนเนี่ยโทษโอ้มหันเลย เพราะว่ามาอยู่เนี่ย ถ้าเรากินลมได้ไม่มีปัญหา แต่เรากินลมไม่ได้เราต้องกินอาหาร อาหารอยู่ๆมันปุ๊บมาอยู่ในบ้านเราเนี่ยมันก็ไม่มีปัญหาเหมือนกัน แต่ไม่อย่างนั้นนี่เราต้องไปทำมาหาถึงจะมากินได้ที่จะทำมาหากินบางทีเราก็ต้องไปทำมาค้าขาย แต่ที่ได้ค้าขายเนี่ยไม่ใช่เราขายคนเดียวมันมีคนอื่นขายด้วย ที่ขายด้วยเราก็ต้องเป็นคู่แข่งกัน ไม่ก็เป็นคู่แข่งนะเขาก็ต้องเป็นคู่แข่ง เพราะว่ากลุ่มเป้าหมายอยู่กลุ่มเดียวกันเงี้ย ไอ้สิ่งที่เราอยากจะได้ไอ้คนอื่นก็อยากจะเอา ไอ้สิ่งที่อย่างบางอย่างเราอยากจะเอาคนอื่นก็อยากได้ เพราะฉะนั้นพอความคิดใจตรงกันนี่ตรงนี้มันจะมีปัญหานะลูกนะมันลำบาก อย่านะลูกนะอย่าเสี่ยงเลยอย่ามาเลย เปลี่ยนใจหันหลังกลับไปดีกว่า เดี๋ยวแม่ก็ไม่รู้จะทำไงเอางี้ก่อน เดี๋ยวลูกคอยก่อนนะลูกนะ แต่ให้แม่จัดแจงข้าว ปลาอาหารให้เสร็จก่อน แล้วให้แม่จัดหาเสื้อผ้าที่ลูกพอใจก่อนคือจะถ่วงเวลาเอาไว้ เผื่อว่าในช่วงที่ โยมแม่เข้าไปจัดหาข้าวปลาอาหารเสื้อผ้านั้นน่ะ ลูกเณรอาจจะได้คิด แล้วก็ทำอาหารก็นาน คือถ่วงเวลาเอาไว้เผื่อ อะไรต่างๆให้ลูกได้คิดนะจ๊ะ อุบาสิกาเข้าไปในเรือน จัดอาสนะถวาย แล้วก็นิมนต์สามเณรให้นั่งคอยก่อน แล้วก็ค่อยๆทำไปตามขั้นตอน เพื่อคอยให้สามเณรนี่ ได้เปลี่ยนใจ จัดอาสนะเสร็จก็นำน้ำดื่มมาถวายระหว่างนั้นก็พูดคุยกันไป อะไรต่างๆให้เณรได้สบายอกสบายใจ คือเดินมาเหนื่อยๆระหว่างเดิน ขวาย่างสึก ซ้ายย่างสึก แล้วก็ ค่อยๆไปจัดเตรียมข้าวยาคูขนมผลไม้ เล็กๆน้อยๆมาถวาย ถ่วงเวลาไว้ โอ้ยก็จะไปเตรียมผลไม้มาได้ นานทีเดียว แล้วก็ ค่อยไปจัดภัตตาหารมาถวาย ก็เตรียมนำข้าวสารใส่หม้อนั่งซาวข้าวอยู่แล้วแหละซาวอยู่เรื่อยหมดไปหลายน้ำแล้วเนี่ย แล้วก็สายตากระชำเลืองชายตามาดู สามเณรเปลี่ยนใจหรือยัง ดูมันจะมีบุคลิกของการเปลี่ยนใจ คือโง่เฮงมันจะดีขึ้น ก็ซาวไปเรื่อยๆ บุญของการบวชสามเณรยังมีอยู่ เพราะขณะนั้น สามเณรย่างก้าวไปทางไหนเนี่ย อดีตมารดาของสามเณรคือยักษินี เห็นตลอดหมดเพราะมีตาทิพย์ ตาละเอียดชั้นหนึ่ง เห็นตลอดเลยว่า ดูตรวจตาดูอ้าวตาย นี่ลูกเณรเรานี่ไปที่บ้านของตัวแล้ว กำลังเตรียมตัวจะลาสิกขา เธอก็เลยมองด้วยสายตาอย่างนี้แหละ ปกติก็ประหลับประเลือกอยู่แล้ว แต่คราวนี้เหลือกขึ้นไปเรื่อยๆขยายดวงตาให้โตนะเข้าไปกว่าเบ้าตาเข้าไปอีก นางคิดว่า สามเณรสึกไม่ได้เด็ดขาด เราจะไม่ยอมให้สึกเด็ดขาด สึกไม่ได้ เราอายต่อเทวดาทั้งหลาย ซึ่งเขาให้เกียรติเราตลอดในฐานะเราเป็นโยมแม่ ถ้าเราไม่ได้เป็นโยมแม่แล้วเนี่ยเกียรติอันนี้เราก็จะหดหายล่มสลายไป ไม่ได้สึกไม่ได้ นางต้องขัดขวางการสึกสามเณรได้จึงมาที่บ้านของอุบาสิกาทันทีแวบเดียวถึงเลย ไม่รอช้าเลย นางไม่พูดพร่ำทำเพลงจับสามเณรได้เลย ใช้เฮดล็อก ลงไปบนพื้น นี่ สามเณรหมดสติไปเลยตาเหลือกน้ำลายไหล ชักดิ้นอยู่บนพื้นบ้านของตนเองอ้าวนางยักษินีเอาแล้วนี่ สามเณรสานุโดนก่อน แต่อุบาสิกาที่เป็นโยมแม่ปัจจุบันเนี่ย เห็นแต่อาการของสามเณร ที่อยู่ๆก็ตาเหลือกขึ้น ก็ตกใจ ก็ร้องเรียกกับลูกเณร ลูกเณรเป็นอะไรเนี่ย แล้วก็อุ้มรีบมาอุ้มสามเณรให้นอนบนตัก คือตอนนั้นยังไงก็เอาสามเณรให้รอดก่อนเถอะเรื่องอื่นค่อยว่ากัน ทีนี้ชาวบ้านได้ยินเสียงเอะอะ ต่างก็รีบมากันเลยเนี่ยจะมาดูว่าอะไรเกิดขึ้น ที่บ้านหลังนี้ แล้วก็เห็นอาการของสามเณร และในกลุ่มที่มานั้นน่ะมีผู้รู้อยู่ท่านหนึ่งเนี่ยเข้าใจว่าคง ถนัดในสิงทรงๆเนี่ย ก็เลยบอกเรื่องนี้นี่เป็นผู้เชี่ยวชาญเป็นพิเศษ สามเณรนี่ถูกยักษ์สิงแล้วแหละ พอดูอาการนี่ดูออก องค์ในบอก เอาแล้ว <laughs> นี่องค์ในบอกแล้ว บอกเดี๋ยวเราจะต้องช่วยกันทำพิธีบวงสรวงขอเข้ามา ตามหลักวิชาที่ได้ศึกษามา ก็พยายามทำทุกวิถีทางตามหลักวิชามาทีเดียว ไล่คาถาไล่เวทไล่มนต์อะไรต่างๆสารพัด ปรากฏว่า ยักษินีไม่ยอมออก เพราะว่ามันคนละเรื่องกัน ไอ้ที่ออกเพราะว่าเข้าสิงอย่าง ผิดหลักวิชาแต่นี่ไอ้ที่สิงมาเพราะไม่ต้องการให้สึก เอาละสิ ไม่ยอม ยักษินีไม่ยอม อุบาสิกาก็ร้องไห้คร่ำครวญรำพันว่า ตัวฉันเนี่ย เคยได้ฟังจากพระอรหันต์ทั้งหลายว่า ชนเหล่าใดเข้าจำศีลอุโบสถอันประกอบไปด้วยองค์8ประการ ทั้งในวันพระ8ค่ำ14ค่ำและ15ค่ำแห่งปัก ประพฤติพรหมจรรย์อยู่ ยักษ์ทั้งหลายเนี่ยย่อมไม่เข้าสิงชนเหล่านั้นน่ะ แต่วันนี้ฉันเห็นว่ายักษ์เข้าสิงสามเณรสานุ เพิ่งรู้ตอนนี้ว่ายักษ์เข้าสิงเนี่ย ทำไมทำได้อย่างไรล่ะ นางยักษินีที่สิงสามเณรก็ ยักษ์ทั้งหลายเนี่ยย่อมไม่เข้าสิงชนเหล่านั้นน่ะ แต่วันนี้ฉันเห็นว่ายักษ์เข้าสิงสามเณรสานุ เพิ่งรู้ตอนนี้ว่ายักษ์เข้าสิงเนี่ย ทำไมทำได้อย่างไรล่ะ นางยักษินีที่สิงสามเณรก็พูดผ่านปากสามเณรออกมาเลยสิงแล้วนี่ ก็กล่าวว่า ท่านได้ฟังจาก พระอรหันต์ทั้งหลายว่าชนเหล่าใดเขาจำศีลอุโบสถ อันประกอบด้วยองค์8ประการได้ดี ทั้งในวันพระ8ค่ำ14ค่ำและ15ค่ำประพฤติพรหมจรรย์อยู่ คือคำนี้ก็ได้มาจากที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านเทศสอน ซึ่งท่านก็ได้มาจากมหาราชทั้งสี่ ยักษ์ทั้งหลายย่อมไม่เข้าสิงชนเหล่านั้นท่านฟังมาถูกต้องแล้ว ขอให้ท่านจงบอกสามเณรสานุในขณะที่ฟื้นแล้วว่า ยักษ์สั่งความไว้ว่า สามเณรอย่าได้กระทำชั่วทั้งในที่แจ้งที่ลับถ้ายังขืนทำความชั่วอีก จะเหาะไปหนีไปที่ไหนก็ไม่พ้นจากทุกข์ทั้งนั้นแหละ บอกให้ฝากบอกด้วยกันแล้วกัน กล่าวจบยักษินี มารดาอดีตมารดาก็ออกเลย ออกเพราะ โยมแม่ปัจจุบันพูดด้วยหลักธรรมะ ไม่ได้เอาไสยเวทมา ไสยเวทไม่ออกเด็ดขาด เป็นไงเป็นกันเพราะตอนนี้ก็เป็นยักษ์อยู่แล้ว นี่ แต่พอพูดด้วย หลักธรรม ที่ได้ยินได้ฟังมาจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือพระอรหันต์ทั้งหลายได้เทศน์ให้ฟัง ก็ออก งี้มีเหตุมีผลแต่จะไปใช้วิชาบังคับกันไม่ออกเด็ดขาด ออกไปแล้วสามเณรสานุก็ได้สติลุกขึ้นนั่งกล่าวว่าเอ๊ะโยมแม่ นี่ญาติโยมทั้งหลายเขามากันทำไมเนี่ย แล้วทำไมเขาต้องร้องไห้เนี่ย ร้องไห้ทำไมเนี่ย ก็ลูกเณรยังมีชีวิตอยู่ได้ร้องทำไมแต่เขาเป็นอะไรกันเหรอ มันเณรไม่รู้เรื่อง โยมแม่ก็เลยบอกว่าลูก ญาติมิตรเขาย่อมร้องไห้ถึงคนที่ตายแล้ว และคนที่ยังมีชีวิตอยู่แต่จำต้องจากกันไป แต่บุคคลใดหลีกออกจากการครองเรือนแล้วยังจะกลับมาสู่การครองเรือนอีก ลูก ญาติมิตรทั้งหลายเขาร้องไห้ถึงคนคนนั้นแหละ เพราะว่าบุคคลนั้นถึงมีชีวิตอยู่ก็เหมือนคนตายแล้ว เพราะฉะนั้นเขาร้องไห้ พูดง่ายๆก็กำลังพูดถึงลูกกันแหละ ลูกเณร แม่นี่นะ ยกลูกออกจากเถ้าถ่านที่ร้อนระอุแล้ว จากกองเพลิงคือการครองเรือนแล้ว และลูกทำไมจะสมัครใจลงไปในหลุมเถ้าถ่านที่ร้อนแรงนั่นอีกล่ะ พูดไปนางก็ร้องไห้ไป ลูกเณร แม่นี่นะยกลูกขึ้นพ้นจากเหวแล้ว แล้วลูกเณรจะลงไปสู่เหวนั้นอีกทำไมเล่า ห้วงรักนะมันเหวลึกนะ แม่จะฟ้องร้องใครดี จะขอให้ใครช่วยบอกลูกได้ในคราวนี้ว่า ท่านเป็นประดุจสิ่งของที่เขาขนออกจากเรือน ที่ถูกไฟไหม้แล้ว ยังจะกลับเข้าไปในเรือนนั้นอีก ไม่บอกใครเลย ห่มจีวรอุบาทกลับไปยังประตูเรือนของมารดา สามเณรจึงกลับมาได้สติ พอมีสติปัญญามันก็เกิด พอขาดสติปัญหามันก็เกิด ตอนนี้ได้สติแล้ว เพราะว่าโยมแม่ให้สติเป็นผู้บริจาคสติ เณรก็รับสตินั้นมา คือได้สติ สติจะอยู่คู่กับปัญญาเราจะได้ยินคู่ว่าสติปัญญา พอได้สติปัญญาก็มาพอขาดสติปัญหามา พอได้สติก็เกิดความละอายก็บอกโอ้โยมแม่ ตอนนี้ลูกเณรไม่สึกแล้วล่ะโยมแม่ ไม่สึกเด็ดขาดเลย โยมแม่สามเณรดีใจกล่าวว่าโอ้ ดีแล้วลูก ที่ลูกมีความคิดอย่างนั้น แล้วก็ได้ถวายอาหารอันเลิศ ตอนนี้รีบไม่ล่าช้าสาวข้าวแล้วสาวข้าวอีกไม่นี่เรียบร้อยเลย ให้ฉันเลย แล้วก็ถามว่า ลูกเณรอายุกี่ปีแล้วล่ะ ตอนนี้คุยกันรู้เรื่องแล้ว20เต็มแล้วแม่ โยมแม่ ตอนนี้ลูกเณร20เต็มแล้วล่ะ อ้าวเต็มก็บวชสิ บวชเป็นพระได้เลยลูก ไปบวชเป็นพระนะลูกนะ โยมแม่เตรียมจีวรชุดนี้มาหลายปีแล้ว เก็บเอาไว้อธิษฐานจิตอยู่ทุกๆวันเลย หวังว่าจะได้เห็น ลูกเณรได้บวชเป็นพระแม่จะได้อาศัยเกาะชายพระเหลือง ไปสวรรค์ นี่ โยมแม่เตรียมมาแล้วนะมาถวายเห็นไหม ลูกรับไปนะ สามเณรก็รับกลับไปตอนนี้ใจโปร่งแล้ว แต่เดิมปลอดโปร่ง ตอนนี้กลับไปด้วยความปลอดโปร่งใจ โล่งใจ กลับวัดเลยเอาจีวรที่โยมไม่ให้เอามาแนบอกไปโอ้เราจะบวชพระ ซ้ายบวชหนอขวาบวชหนอ ซ้ายบวชหนอ ขวาบวชหนอ เห็นไหมจ๊ะ กลับมาหามาบวชเป็นพระเลย บวชแล้วก็ตั้งใจเรียนพระพุทธพจน์ทรงจำพระไตรปิฎก แล้วก็เป็นพระธรรมกถึกชั้นเยี่ยมเห็นไหมจ๊ะ บวชแล้วก็ต้องเรียน เรียนคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโอลี่อย่างเดียว เพราะฉะนั้นพระไตรปิฎกนี่เป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่จะชำระล้างใจให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ได้ เพราะฉะนั้นบวชแล้วก็ต้องเรียน เรียนแล้วก็ต้องฝึกตัว ฝึกตัวแล้วก็ไปอบรมสั่งสอน พระพุทธศาสนาจึงจะตั้งมั่นได้ และในสุดก็ได้มันปฏิบัติธรรมไม่นานก็บรรลุเป็นพระอรหันต์ ดำรงชีวิตอยู่ถึง120ปี จึงปรินิพพาน ในสุดท่านก็เป็นพระอรหันต์ได้ เรื่องราวก็จบด้วยประการฉนี้จ้า